TechAutoTalk.
Mazda ประกาศเปลี่ยน ซี อี โอ คนใหม่ครับ เมื่อถึงจุดเปลี่ยนของยุค อี วี นี่ตามหลัง Toyota กันมาติดๆนะครับ ล่าสุดคณะกรรมการบริหารของ Mazda Motor Corporation ก็ได้ประกาศการเปลี่ยนแปลงบุคลากรภายในองค์กร เรียกว่าจำนวนเยอะเลยทีเดียวนะครับ เขา announce ออกมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ โดยที่โดดเด่นที่สุด ตำแหน่งสำคัญที่สุดก็คือประธาน แล้วก็ ซี อี โอ คนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนท่านประธานคนปัจจุบันก็คือนายอากิระมารุโมโตะนะฮะ ซึ่งก็ตัดสินใจที่จะก้าวลงจากตำแหน่งสูงสุดของเขา แล้วก็ลงมารั้งตำแหน่งของตำแหน่งที่ปรึกษาอาวุโสครับ เพื่อหลีกทางให้กับ ซี อี โอ ท่านใหม่ก็คือคุณ มาซาฮิโร่โมโระนะฮะ จะอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ มาซาฮิโร่โมโระนะฮะ ก็เป็นผู้ที่คร่ำวอดในงานบริหารกับ Mazda มานาน เรียกว่านานมากครับ สี่สิบ ปี เป็นลูกหม้อนะครับ แล้วก็ในภาพข่าวนี่ก็จะเห็นว่าคุณโมโระนี่ก็จะเรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ ก็หน้าตายังดูสดชื่นสดใสอยู่นะครับ ถึงแม้จะทำกับ Mazda มา สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ Mazda Corporation เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นที่เรียกว่าอยู่ในวงการรถยนต์มาเรียกว่าจะเป็นศตวรรษแล้วมั้งนานมากนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆที่ครั้งนี้เนี่ยมาเปลี่ยนผู้บริหารระดับสูงสุด ตามตามหลังกับ Toyota มาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเจาะลึกกันนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นะเอ่อจริงๆแล้วพอมองย้อนกลับมาที่ Mazda ซึ่งแน่นอนบ้านเราเนี่ยรถ Mazda ก็เป็นรถที่ เอ่อสวยแล้วก็ขายดีอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมก็มีอยู่คันหนึ่งแหละนะฮะที่เป็น Mazda นะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้หมดอะทั้ง Toyota ทั้ง Mazda นะครับ ก็เอ่อ Mazda นี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ผมซื้อเพราะดีไซน์นะ รูปแบบการออกแบบก็สวย แล้วก็ช่วงล่างขับสนุกครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็ขับมันว่างั้นดีกว่า ก็เลยซื้อมาใช้ เอ่อ เจาะลึกลงมานิดนึง ผมเพิ่งทราบเหมือนกันว่า Mazda เนี่ยในยอดขายนะครับ ทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยนะครับ เป็นยอดขายอยู่นอกประเทศญี่ปุ่นถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ ก็เรียกว่าแทบจะเกือบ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  เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากมาจากนอกประเทศเอางี้ดีกว่านะครับ และไอ้ในที่เหลือทั้งหมดก็ไปขายในญี่ปุ่นนิดหน่อยนะครับ ส่วนไอ้ในที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนะฮะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นยอดขายสำหรับภูมิภาคอเมริกาเหนือเพียงอย่างเดียว ก็เรียกว่าขายดีนอกประเทศมากกว่าในประเทศตัวเองซะอีกนะครับ และ ลองเจาะลึกลงไปอีกเราจะทราบว่าคนที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จของ Mazda ในระดับโลกนะ ก็คือผู้นำคนใหม่นี่แหละนะครับ ก็คือคุณมาซาฮิโร่ นะฮะโมโระเนี่ยแหละ มาซาฮิโร่โมโระเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่า แกเคยบริหาร บริษัท Mazda สำหรับ ภูมิภาคต่างๆของโลกนะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda ในยุโรปหรือ Mazda Mazda ในอเมริกา ย้อนมากลับมาที่คุณมาซาฮิโร่โมโระกันนิดหนึ่งนะครับ แกเนี่ยถือว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Mazda ที่อเมริกาเหนือด้วย แล้วก็ในยุโรปด้วย เขาฝากฝีมือไว้เยอะเลยครับ แล้วถ้ามองย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีก เขาเข้าบริษัทตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสาม อ่ะ โอ้โห กี่ปีมาแล้วล่ะครับ แล้วก็ สี่สิบ ปีนะ เพราะฉะนั้น ทาง Mazda เองเนี่ยก็เลยคงมองแล้วล่ะครับว่าคุณโมโระเนี่ยเป็นคนที่มี royalty ก็คือรักบริษัทแล้วก็ทำงานมาอย่างต่อเนื่อง นะครับ แกเคยทำหน้าที่ในการบริหาร Mazda ในยุโรปนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะ ก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แกก็เลื่อนมาเป็นประธานแล้วก็ ซี อี โอ ของ Mazda Motor of America ก็คือดูทั้งภูมิภาคอเมริกาเหนือนะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ คุณโมโระก็ช่วยปฏิรูปเรื่องรูปแบบการขาย ระบบตัวแทนจำหน่ายทั้งหลายนะของ เอ่อ รถ Mazda ในอเมริการวมถึงในแคนาดาด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนพอคุณโมโระมาจับที่ไหนก็แล้วแต่แกเป็นคนมีความสามารถแหละครับ ก็เลยทำให้กำไรในภูมิภาคนี้เนี่ยโอ้โหดีขึ้นมาแบบเยอะมาก เรียกว่า Mazda ก็พึ่งพาคุณโมโระนี่แหละในการหล่อเลี้ยงบริษัทมายาวนานมาก เพราะว่า อย่าลืมว่ายอดขาย Mazda ในต่างประเทศถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะนะเพราะฉะนั้นคุณโมโระนี่ก็ดูต่างประเทศมาโดยตลอด ก็ต้องถือว่าคุณโมโระเนี่ยก็เลี้ยง เอ่อ เขาเรียกว่าหล่อเลี้ยงโตโยต้า เอ้ย โทษดิ หล่อ หล่อเลี้ยง Mazda ไม่ใช่โตโยต้าเลยครับ หล่อเลี้ยง Mazda มา เอ่อ ตลอดทำให้ Mazda มีกำไรแล้วก็เติบโตในต่างประเทศนะครับ มาถึงจุดนี้ผมมองว่าการที่ท่านประธานท่านเก่าถอยลงมาแล้วก็ให้คุณโมโระขึ้นเนี่ย จุดหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของตลาดรถยนต์โลกนะครับ ที่ผู้นำยุคเก่า mindset แบบเก่าๆเนี่ยมันไม่สามารถจะบริหาร โลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบทุกวันนี้ได้ วิธีการคิดแบบเดิม การตลาดแบบเดิม การบริหารแบบเดิม สไตล์ญี่ปุ่นนั้น อาจจะลำบากแล้วนะฮะ ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมนะ ทั้งเรื่องของการตลาด ทั้งเรื่องของเทรนด์ของโลกนะฮะ เอ่อ จริงๆแล้วต้องบอกว่า Mazda เองเนี่ยเคยมีการประกาศ อ่า แผนที่จะเปลี่ยน กลุ่มยุทธศาสตร์ยานยนต์ของตัวเองไปสู่ ยานยนต์ไฟฟ้าอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็แกประกาศว่าภายในสิ้นทศวรรษนี้ก็คืออีกเจ็ดปีข้างหน้านี่แหละนะปีปีนี้สองพันยี่สิบสามพูดง่ายๆว่าปีสองพันสามสิบเนี่ยนะครับภายในสิ้นทศวรรษนี้ก็คือลงตัวพอดีจากสองพันสองสิบสามเป็นสองพันสามสิบเนี่ย ทางคุณมาชิฮิโร่โมโระเนี่ยก็ แกก็ประกาศว่าโอเคทิศทางข้างหน้าเราคงจะต้องเป็นไฟฟ้า นะครับอ่าก็เป็นการประกาศทิศทางใหม่นะ แล้วก็แกต้องสืบทอดบทบาทที่เรียกว่ายากลำบากในฐานะของ ซี อี โอ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถยนต์สันดาปทุกยี่ห้อของโลก มียอดขายลดลงนะครับ แล้วก็การแข่งขันของรถยนต์ไฟฟ้าก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นในขณะที่ตัวเอง เอ่อยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเองจริงๆเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้น Mazda เนี่ย ยังมียอดขาย บี อี วี จิ๊บจ้อยมากนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง นะเพราะฉะนั้น เราเราท่านๆที่เป็นแฟน Mazda ที่ชอบดีไซน์ในรถของ Mazda รวมถึงระบบช่วงล่างเครื่องยนต์ที่ขับสนุกทั้งหลายเนี่ยตอนนี้มันกำลังเป็นขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะทิศทางโลกกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่รถยนต์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นการที่ Mazda ออกมา ประกาศ รายชื่อการเปลี่ยนแปลงบุคลากรเยอะมากทั้งหมดในองค์กรรวมถึง ซี อี โอ ด้วยเนี่ย เขาเขาเพิ่งเผยแพร่มาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ทำให้ Mazda ต้องเปลี่ยนจุดยืนอยู่พอสมควร แม้กระทั่งคนที่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น ซี อี โอ ของ Mazda ประจำภูมิภาคอเมริกาอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณเจฟฟรีย์ เคตันเนี่ยก็ถูกโยกไปเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินดูแลภาพรวมการเงินระดับโลกของบริษัทแทน แล้วก็ไปเป็นสมาชิกกรรมการบอร์ดอะไปเป็นบอร์ดบริษัทแม่แล้วเอาคนอื่นโยกมาทำในงานแถลงข่าวเนี่ยนะครับ คุณอากิระมูโรโมโตะซึ่งเป็นอดีต ซี อี โอ ของ Mazda เนี่ยนะ ก็ได้มีการแนะนำตัวผู้บริหารท่านใหม่ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนเขาก็คือคุณโมโระเนี่ย พอหลังจากแนะนำตัวถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเสร็จก็ทางคุณโมโระเนี่ยก็ได้ให้เอ่อก็เรียก speech ก็คือพูดถึงความ ลำดับความสำคัญสองเรื่องของอนาคตของ Mazda เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการ ข้อแรกคือแกบอกว่างี้ครับข้อแรกเราต้องนำมุมมองใหม่ๆที่สดใสมาสู่บริษัทก็คือให้มอง Mazda ในมุมใหม่ เรื่องหนึ่งก็คือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ขนาดใหญ่ คำว่าผลิตภัณฑ์ขนาดใหญ่นี่ไม่ใช่รถคันใหญ่หรืออะไรเงี้ยนะ ก็คือมันต้องมี Product อะไรแจ๋วๆออกมานะครับ แล้วก็สำคัญให้ความต้อง Product ตัวใหม่ที่จะออกมาหรือตัวใหญ่ตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องประสบความสำเร็จ ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญในการนำพาบริษัทไปสู่เส้นทางการเติบโต นะข้อหนึ่ง ข้อที่สองคือการดำเนินกิจกรรมการลดต้นทุนฟังดีๆขีดเส้นใต้เลยครับ การลดต้นทุนทั่วทั้งบริษัท ซึ่งก็หมายถึงทั้งโลกแหละ รวมถึงห่วงโซ่อุปทานและห่วงโซ่คุณค่าทั้งหมด นะครับ ก็คือ supply chain value chain ทั้งหลายที่มันเกี่ยวข้องกับ Mazda ทั้งหมด จะมีการรัดเข็มขัดแน่นอน เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดการให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต เพื่อทำให้ธุรกิจโดยรวมเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น พูดง่ายๆ ผมสรุปอีกที ข้อหนึ่ง สร้างสิ่งใหม่ๆออกมาขาย และต้องขายดี ขายสำเร็จ ซึ่งในนี้รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ที่จะออกมาหรือดีไซน์รถที่ใหม่ๆ โดนใจออกมาขาย นะเพื่อให้เป็น Product ที่สร้างการเติบโตต่อไป ข้อที่สองคือ รัดเข็มขัด รัดติ้วเลย เพื่อเอาตัวรอดในยุคที่ โลกกำลังเปลี่ยนแปลง เรียกว่าอะไรตัดได้ก็ตัด supply chain อันไหนดูแล้วไม่เพิ่มมูลค่าเพิ่มก็ตัดไป รถรุ่นไหนขายไม่ดีก็เลิกผลิตไปนะครับ เหมือนกับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างของอเมริกาเนี่ย Ford Motor นี่ก็เพิ่งประกาศ เมื่อเร็วๆนี้เองนะฮะ ว่าเขาจะเลิกผลิตรถยนต์เก๋ง อะไรไปหลายรุ่นเลยแหละ แล้วก็ไปเน้นที่แบบการทำตลาดรถยนต์ทรัค รถยนต์ เอส ยู วี รถยนต์กระบะขนาดกลางขนาดใหญ่ที่ เขาได้รับความนิยมและมียอดขายมีกำไรมากกว่า หรือพูดง่ายๆ ถ้าไม่มีกำไรก็เลิกทำไปนะครับ อันนี้คือ Ford ซึ่งผมเชื่อว่าคุณโมโรเองเนี่ยก็ในฐานะ ซี อี โอ คนใหม่อ่ะ ก็คงต้องมองเห็นตรงนี้เหมือนกันว่าอะไรที่ ต้องปรับเปลี่ยนอะไรที่ต้องยกเลิกก็ต้องกล้าตัดสินใจที่จะตัดที่จะยกเลิกแม้จะบาดเจ็บ หรือ partner อาจจะบาดเจ็บ นะ supply chain อาจจะเดือดร้อน แต่มันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยน โดยทาง Mazda เนี่ยเขาประกาศว่าจะมีการโฟกัสไปที่ตลาดอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในสหรัฐซึ่งรถ เอส ยู วี แล้วก็รถ crossover ขนาดใหญ่เนี่ยขายดีครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ซี เอ็กซ์ เก้า พวกนี้ขายดี ลองลองลงมาก็จะเป็นพวก ซี เอ็กซ์ สาม อะไรต่างๆ ซี เอ็กซ์ สามสิบ พวกนี้นะ ก็มีขายในบ้านเราแหละ แต่ว่า ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ นี่ยังไม่มาขายนะ ยังไม่เห็นนะครับ ก็ต้องบอกว่าความนิยมของรถในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาชอบ Mazda สำหรับรุ่นใหญ่ๆ และที่สำคัญคือ Mazda จะต้องมองหาตัวเลือกที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้าในคลัสเตอร์เหล่านี้ ออกมาขายในสหรัฐให้ได้ในอนาคตด้วยนะครับ แล้วเขาก็หวังนะว่าเขาจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดกลับคืนมาอย่าง Mazda ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยนะฮะ ก็เขาวางแผน เอ่อ ไว้เบื้องต้นก็คืออยากจะดึง Market Share กลับมาสัก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า เอ่อ Mazda จะทำได้ผลหรือไม่ ต้องบอกว่าเป็นฝันที่ไกลแต่ว่าก็ต้องไปให้ถึงแล้วครับ เพราะว่าการอยู่รอดในโลกยานยนต์ยุคใหม่ที่เป็นยานยนต์ไร้มลพิษแบบนี้เนี่ย ถ้ายังทำแบบเดิมคิดแบบเดิมก็ไม่รอด นะครับ ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อสักปลายปีที่แล้วเดือนพฤศจิกา Mazda ก็ประกาศลงทุนเรื่องของพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว แล้วก็ลงทุนเรื่องของการทำให้ บริษัทของเขากลายเป็น เป็น carbon neutral ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยประกาศลงทุนไป หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านเหรียญนะตอนนั้นนะนะครับ แล้วก็แน่นอนเขาก็พยายามที่จะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าด้วย ถ้ามาดูยอดรถยนต์ที่ขายตอนนี้นะ Mazda ขายรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปอยู่เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรถไฟฟ้า บางคนก็อาจจะงงๆนึกไม่ออกถ้าไม่ได้ตามว่ารถไฟฟ้าของ Mazda มีขายด้วยหรือ นะเดี๋ยวติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า Mazda มีขายรถไฟฟ้าอยู่รุ่นสองรุ่นนะครับ แต่ เบื้องลึกเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ทาง Mazda เนี่ย ก็เขาประกาศนะฮะว่าจะลงทุนเรื่องของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ในประเทศสหรัฐอเมริกาให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่ของเขา แล้วก็เขาพยายามจะทำให้เสร็จภายในปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะก็อีก สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้เห็น รถยนต์ไฟฟ้านะของ Mazda ออกมาขายแต่ก่อนอื่นจะไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย นะครับ มันก็ต้องเป็นไงก่อนครับเป็นรถยนต์ต้องทำแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าออกมาก่อน โดยที่ทาง Mazda เนี่ยมองว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยเอ่อมันยังมีเรื่องของเครดิตภาษีสิทธิทางเครดิตภาษีของรถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงเรื่องของรัฐบาลกลางมีพรบเรื่องการลดอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอยู่ต่อเนื่องไปถึงปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นนะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นทางค่ายก็เลยต้อง พยายามพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าออกมาขายเพื่อให้มันได้เครดิตอะไรต่างๆในช่วงนั้นด้วย ก็มองภาพรวมๆแล้วจะเห็นว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยเจอปัญหาเรียกว่าตกที่นั่งเดียวกันก็คือไม่ยอมพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ามาแต่แรก แล้วดึงดันนะคิดว่าตัวเองก็ ยังจะขายรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปต่อไปได้อีกเยอะพอสมควร ก็เลยไม่พัฒนาไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ โตโยต้า เองก็เจอปัญหานี้แต่ โตโยต้า ก็ไปจับมือคนนู้นคนนี้ก็ผลิตออกมาบ้างแล้วครับมี อี ที เอ จี เอ็น เอ่อ อี ที เอ็น จี เอ โทษที นะแพลตฟอร์มไฟฟ้าที่ดัดแปลงมาจากรถไฮบริดของตัวเองแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ต้นทุนสูงนะครับ มาที่ Mazda Mazda มีรถไฟฟ้าเหมือนกันนะ Mazda เนี่ย มีรถไฟฟ้าที่ผลิตขายในจีนครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ พัฒนาออกแบบ ในประเทศจีน ก็อย่างที่เราทราบแหละว่าประเทศจีนเขามีเงื่อนไข ของการ ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ คุณเป็นแบรนด์รถยนต์นะไปอยู่ในประเทศจีนเนี่ย ถ้าต้องการผลิตรถยนต์ขายในประเทศจีนเขาจะกำหนดสัดส่วนเลย รถที่คุณผลิตขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องเป็นไฟฟ้า แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณพัฒนารถไฟฟ้าตัวเองไม่ได้คุณก็ต้องไปจับมือกับบริษัทจีน ถ้าไม่ขายโควต้าเข้าไปเลยนะฮะเหมือนซื้อเครดิตอย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปจับมือแล้วก็ร่วมพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ากับจีน ต้องเอาโน้ตฮาวมาแลกกันเอาระบบรถไฟฟ้าของจีนไปใส่ในเป็นไส้ในของคุณ แล้วก็เอาเปลือกรถของคุณที่ดีไซน์เป็นของคุณเองมาครอบบน บนแพลตฟอร์มของจีนยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นที่มาของรถไฟฟ้ารุ่นแปลกๆที่ออกมาขายเฉพาะในประเทศจีน ไม่มีขายที่อื่นนะฮะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอารมณ์อะไหล่ที่จะต้องสำรองทั่วโลกเนี่ย Mazda ก็เลยไม่ค่อยอยากจะออกมาขายที่อื่นแต่สุดท้ายทนไม่ไหวก็ต้องเอาไปขายบางประเทศไปอเมริกาเหมือนกันล่ะครับ นะฮะ ก็ย้อนกลับมาดูตอนนี้มี รถไฟฟ้าเนี่ยมี เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อี วี แล้วก็ล่าสุดมี ซี เอ็กซ์ สามสิบ อี วี ตามออกมานะครับจริงๆเขาเปิดตัวรถกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเพราะว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันภายในประเทศจีนแหละ นะครับแต่ว่าแผนบ้านเราไม่มีขายครับเอาไปโชว์เฉยๆ นะก็ไม่รู้จะมาโชว์ทำไมเหมือนกันแต่ว่า สหรัฐเองก็เริ่มขายไปสักปีสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้หลักๆก็มี เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อี วี ก็ ก็ตัวนี้เอ่อ ตัว เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเป็นจะเรียกว่าเป็นตัวแรกๆนะเขาใช้ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุแค่ สามสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ใส่แบตอะนะแล้วก็มอเตอร์ก็เป็นยังเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่ กำลังสูงสุดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้าแรงบิดสองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อนล้อหน้า ก็รุ่นนั้นที่ผลิตขายนี่ก็รองรับ เอ ซี Charge Type ทู นะ สามารถชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ด้วยกำลังสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ใน สาม ชั่วโมง ส่วน ดี ซี Quick Charge ก็เป็น Charging แบบเป็น ซี ซี เอส Combo นะครับ ก็ชาร์จได้สูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์นะ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบหก นาที แล้วก็ขับขี่ได้ระยะทางสูงสุดต่อหนึ่งการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย เอ่อถ้าเป็นตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เขาโม้ว่า สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร แต่ว่าพอมาดูผมไปดูเว็บไซต์ต่างประเทศของอเมริกาที่มันขายอยู่แล้วตอนนี้ ตามมาตรฐาน อี พี เอ เนี่ยได้แค่ร้อยไมล์เท่านั้นเองนะครับ ร้อยไมล์ก็หมายถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่คือจุดอ่อน ของรถยนต์ที่ไม่ได้ถูกพัฒนาแพลตฟอร์มมาเป็นรถไฟฟ้าจริงๆแต่แรก เพราะฉะนั้นพื้นที่ ติดตั้งแบตเตอรี่อะไรต่างๆ มันก็จะไม่สะดวกไม่ค่อยมี แล้วก็ไม่รู้จะไปยัดไว้ตรงไหนนะครับ จะใส่เยอะก็ก็ก็ดูไม่สวย ไม่รู้จะไปปูดโปนขึ้นมาตรงไหน แต่ถ้าใส่น้อย ก็วิ่งได้น้อยฮะ คนก็ไม่ตอบโจทย์อีก ก็เลยขายไม่ดีไง เพราะว่าถ้ามองในตลาด คู่แข่งของ อเมริกาอย่าง Chevrolet Bolt เนี่ย เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เขาทำระยะทางต่อการชาร์จได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ ไมล์เนี่ย ก็เรียกว่า โอ้โห ฉีกขาดกันเป็นเท่าๆ เท่ากว่า ที่สำคัญ Mazda เองยังไม่ยอมไปเอาอะไรใส่ในกระโปรงหน้านะ แล้วก็ไม่ทำที่เก็บของด้วยเหมือนของยี่ห้ออื่นเขา แต่ว่าเขาบอกเหลือช่องไว้เนี่ยจะเอาไว้ใส่แบบเครื่องปั่นไฟฮะ อาจจะเอาเครื่องยนต์ขนาดเล็กเข้ามาติดตั้งในอนาคต ทำเป็น range extender อะไรต่างๆ เป็นนะเป็นออปชันของรถรุ่นนี้ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แต่ว่า ผมอ่านคำวิจารณ์ของนักวิจารณ์ฝรั่งแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบวิธีคิดแบบนี้นะ รถไฟฟ้าก็ควรจะเป็นรถไฟฟ้าไม่ใช่ไปเอาเครื่องยนต์มาแบกไว้อีกนะฮะ แล้วก็ต้อง maintenance กันทีละสองอย่างเลยมันเครื่องยนต์ก็ต้องมา maintenance ด้วยนะครับ ไฟฟ้าก็ต้อง maintenance ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ Mazda ขายได้ขายรถยนต์ไฟฟ้าได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะนะ เพราะว่าเพราะว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาป เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ก็นี่แหละไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็คือ Mazda รุ่นพวกนี้แหละ โดยที่จริงๆ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อี วี เนี่ยก็หน้าตาเหมือน เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ทั่วไปแหละครับ ก็ดูหน้าตาดีนะ เขาเอาออปชันพวก G Vectoring Control Plus อะไรใส่เข้าไป แต่ว่าผมเชื่อว่าอะไรที่มันอยู่ under เปลือกของ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อี วี ณ ตอนนั้นและตอนนี้ด้วยเนี่ย ก็คือเอามาจากจีนนะครับ นะฮะ เพราะว่าไอ้ระบบควบคุมแรงบิดระบบป้องกันการ เสถียรภาพอะไรต่างๆ แม้กระทั่งออปชันพวกเอ่อเวลาเร่งแล้วให้มันมีเสียงดังก็ คือทำยังให้ไม่ลืมเครื่องยนต์นะให้ซูมซูมตามคอนเซปต์เขานั่นแหละนะครับ หลายคนพูดแล้วงงนะเอ๊ะตกลง Mazda มีรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว แล้วยังไงอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ ก็ต้องบอกว่า partner ของ Mazda ที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านั่นนะคือฉางอานมอเตอร์ครับ ฉางอานนี่เขารับผิดชอบผลิตในระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะของ Mazda ทั้งสองรุ่นแหละ ซี เอ็กซ์ สามสิบ และ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ แล้วก็ เปลือกข้างนอกก็เป็น Mazda แต่ว่าภายในระบบอะไรระบบไฟฟ้าระบบควบคุมอะไรทั้งหลาย โน้ตฮาวทางด้านระบบไฟฟ้าก็เป็นของจีนหมดนะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดอ่อนของ Mazda ซึ่งยังไม่มีโน้ตฮาวของตัวเอง ถ้าใครสังเกตดีๆทิ้งท้ายนะครับ เดี๋ยวไปจับภาพไปหาภาพไปดู ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น อี วี เนี่ยนะครับ ไปดูในอินเทอร์เน็ตนะก็จะพบว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ อี วี นั้นเนี่ยสูงกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เวอร์ชันปกติอยู่พอสมควร และมีบันไดที่เป็นอลูมิเนียมสองข้างเลยนะ แบบงงไหมว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ มีบันไดอลูมิเนียมให้แบบเหยียบขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอ นะจริงๆแล้วตรงนั้นน่ะคือชุดที่เขาทำออกมาเพื่อ ข้างใต้นั้นนะเป็นชุดแบตเตอรี่ที่ใส่เพิ่มเข้าไป เพราะว่ามันจะได้วิ่งได้ไกลขึ้นอีกนิดนึงสำหรับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะนะครับแต่ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ก็ได้วิ่งไกลเท่าเดิมนั่นแหละ เขาก็เลยพอมันจะแบบเห็นแบตเตอรี่โผล่ออกมาเขาก็เลยต้องไปทำไอ้พวกระบบบันไดทางขึ้นยกให้มันสูงหน่อย มันจะได้ดูไม่น่าเกลียดนะฮะเหมือนรถออฟโรดอะไรนิดๆนะนะ คือยกสูงขึ้นไปหน่อยนะครับ ถ้าใครมองไม่เห็นภาพนะนึกผมอธิบายไม่ออกก็ไปที่ YouTube Channel ของผมก็แล้วกัน TechAutoTalk by Dr.Ekarin นะฮะ ก็จะเอารูปไป insert ไว้ให้นั่นนะครับ ว่ามันสูงแค่ไหนอย่างไร นะก็เอาแบบแอบกระซิบแล้วกัน ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็ใช้แบตเตอรี่ของฉางอาน ซี เอส สิบห้า E Pro นะที่ส่งกำลังได้ สี่สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะรุ่นเล็กนะ แต่ถ้าอยากไกลกว่านั้นก็มีฉางอาน ซี เอส ห้าสิบห้า E Rock นะซึ่งชุดนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์อาวก็จะวิ่งได้ทะลุ สองร้อย ไมล์สบายๆเลย นี่คือแนวคิดและการพัฒนาของ Mazda ซึ่งยังตกยุครถยนต์ไฟฟ้าอยู่ต้องรอดูครับว่าผู้บริหารท่านใหม่เขาจะเดินยังไงต่อวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Tech All the Talk.